รถไฟ
โอ้รถไฟ แล้วนี่อะไร
รถบัส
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 นี่อะไรครับ
ไฟ
นี่อะไร
อาทิตย์
อาทิตย์ อาทิตย์นี่อะไร นี่อะไรครับ ต้นอะไรนี่ต้นอะไร
อาทิตย์
ไม่ใช่ นี่ต้นอะไร อาทิตย์อยู่นี่ นี่อาทิตย์ นี่ดอกอะไร
ดอกไม้
เออ เอาพี่ภูมิถอย พี่ภูมิถอย น้องคุยอยู่ ดอกอะไรลูก ไหนดูดูพี่พี่ดูดอกอะไร นี่ แล้วนี่อะไร
ไฟ
เออ รถไฟ นี่นี่ต้นอะไร ต้นไม้ ไม่ฉีก ไม่ฉีก นี่นี่ดอกไม้ ดูดอกไม้ พี่พี่ดูดอกไม้ด้วยเร็ว อันนี้ห่วง เขาเรียกห่วง
ห้อง
เออ ห่วง ห่วง ห่วงวงกลม
วงกลม
เออ อันนี้ต้นไม้
อาทิตย์
อาทิตย์ นี้ดอกไม้
ดาว
ไหนดาว ดาวไม่มี ดาวยังไม่ได้วาดเลย เออ เออ ดาวอยู่ข้างบนฟ้านู่น เออ ดาวมี เอ้ย อ่ะ พี่พี่ bye bye ก่อน จุ๊บด้วย Bye goodbye say goodbye
Goodbye.
เออ goodbye. <laughs>